เวลาเรากดส่งอีเมลข้ามโลกหรือว่าดูสตรีมมิ่งหนังจากเซิร์ฟเวอร์อีกซีกโลกเนี่ย เคยเอะใจกันไหมครับว่า เฮ้ย มันเดินทางไปถึงในเวลาแค่พริบตาเดียวได้ยังไงกันนะ เบื้องหลังความเร็วระดับนี้เนี่ยมันมีระบบนำทางที่ฉลาดมากๆซ่อนอยู่นะครับ วันนี้เราจะไปแกะรอยกันครับว่า GPS ของโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันทำงานกันยังไง
ลองนึกภาพตามกันเล่น ๆ นะครับ แค่คลิกเดียว อีเมลจากโตเกียวก็ไปโผล่ที่โทรอนโตแล้ว คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วจนเหมือนกับว่ามันมีเวทมนต์อะไรสักอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ เบื้องหลังความเร็วทั้งหมดนี้ มันคือชุดกฎจราจรอัจฉริยะที่คอยกำกับทุกอย่างอยู่ครับ
และคำตอบของเรื่องทั้งหมดก็คือเจ้านี่เลยครับ Routing Protocols ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ มันก็คือกฎจราจรของโลกอินเทอร์เน็ตดีๆ นี่เอง เป็นเหมือนคู่มือเล่มใหญ่ที่คอยบอกข้อมูลทุกชิ้นเลยว่า อ่า ต้องเลี้ยวซ้ายนะ ต้องเลี้ยวขวานะ หรือต้องไปทางไหนถึงจะไปถึงที่หมายได้ดีที่สุด
เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า อย่างแรกที่ต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือ อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ใช่เครือข่ายผืนเดียวยักษ์ใหญ่นะครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือการเอาเครือข่ายเล็กๆจำนวนมหาศาลมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน นึกภาพเหมือนกับการเอาเมืองเล็กเมืองน้อยหลาย ๆ เมือง มาสร้างเป็นประเทศเดียวกันนั่นแหละครับ
ไอ้เจ้าเครือข่ายย่อยๆ พวกนั้นนะครับ เขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Autonomous System หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอ เอส ครับ ถ้าอยากให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ลองจินตนาการว่าอินเทอร์เน็ตทั้งโลกคือระบบไปรษณีย์สากล แต่ละ เอ เอส ก็เปรียบเสมือนบริษัทไปรษณีย์ของแต่ละประเทศ อย่างเช่น ไปรษณีย์ไทย ไปรษณีย์อเมริกา หรือไปรษณีย์ญี่ปุ่น อะไรทำนองนั้นเลย ทีนี้พอเป็นแบบนี้ การส่งข้อมูลมันก็จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ระดับครับ แบบแรกเลยคือการส่งของภายในประเทศ หรือก็คือการหาเส้นทางภายใน เอ เอส เดียวกัน ซึ่งแบบนี้เราจะใช้กฎที่เรียกว่า Interior Gateway Protocol หรือ ไอ จี พี ส่วนแบบที่ สอง ก็คือการส่งแบบข้ามประเทศครับ คือการหาเส้นทางระหว่าง เอ เอส ที่ต่างกัน อันนี้เราก็จะใช้กฎอีกชุดหนึ่งที่ชื่อว่า Exterior Gateway Protocol หรือ อี จี พี นั่นเอง โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่การส่งข้อมูลในพื้นที่ใกล้ ๆ กันก่อนเลย หรือก็คือการทำงานของ ไอ จี พี ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบมันก็เหมือนการใช้ GPS นำทางบนถนนในเมืองเดียวกันนี่แหละครับ
ภายในเครือข่ายของตัวเองนะครับ อุปกรณ์ที่ชื่อว่าเราเตอร์เนี่ย มันจะคุยกันเองโดยใช้กฎของ ไอ จี พี นี่แหละ เพื่อหาทางที่เร็วที่สุด ดีที่สุดในการส่งข้อมูล ซึ่ง ไอ จี พี เนี่ยมันก็มีอยู่หลายตัวนะครับ แต่ว่ามือ สอง ตัวหลักๆ ที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยก็คือ RIP และ OSPF
ความแตกต่างของ สอง ตัวนี้ก็น่าสนใจมากเลยครับ เจ้า RIP หรือ Routing Information Protocol เนี่ย มันจะคิดแบบง่ายๆเลย คือเลือกทางที่ผ่านเราเตอร์น้อยตัวที่สุด มันเหมือนกับการที่เราเลือกขับรถในเส้นทางที่มีสี่แยกน้อยที่สุดนะครับ ในขณะที่ OSPF หรือ Open Shortest Path First โอ้โห ตัวนี้ฉลาดกว่าเยอะเลยครับ มันจะเลือกเส้นทางที่เร็วที่สุดจริง ๆ โดยดูจากความเร็วของถนนแต่ละเส้นเลย ไม่ใช่แค่จำนวนทางแยก และนี่แหละครับ คือข้อจำกัดใหญ่ของ RIP มันสามารถนับจำนวนด่านหรือเราเตอร์ที่ต้องผ่านได้สูงสุดแค่ สิบห้า ด่านเท่านั้นเอง คือถ้าเส้นทางไหนต้องผ่านด่านที่ สิบหก ขึ้นไปเมื่อไหร่ RIP จะถือว่าเส้นทางนั้นไม่มีอยู่จริงเลย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่เหมาะกับเครือข่ายใหญ่ ๆ ที่ซับซ้อนมาก ๆ ในปัจจุบันแล้ว
แต่ในทางกลับกันนะครับ OSPF เนี่ยจะทำงานเหมือน GPS อัจฉริยะเลย มันจะสร้างแผนที่ทั้งหมดของเครือข่ายขึ้นมาก่อน จากนั้นก็คำนวณค่า cost หรือจะเรียกว่าความยากง่ายของแต่ละเส้นทางก็ได้ โดยมันจะดูจากความเร็วของลิงก์เป็นหลัก ถนนเส้นไหนโล่ง รถวิ่งเร็ว ค่า cost ก็จะต่ำ ซึ่งนี่ทำให้มันสามารถเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ทางที่สั้นที่สุดอย่างเดียว
เอาล่ะครับ พอข้อมูลของเราต้องเดินทางออกจากเมือง หรือ AS ของตัวเองแล้วเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนมาใช้กฎจราจรอีกแบบหนึ่งสำหรับการเดินทางข้ามประเทศ หรือระหว่าง AS ซึ่งนี่แหละครับคือหน้าที่ของ EGP
แล้วสำหรับโลกอินเทอร์เน็ตทั้งใบนะครับมีโปรโตคอล EGP ที่เป็นมาตรฐานสากลเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Border Gateway Protocol หรือ BGP ซึ่งเราสามารถเรียกได้เลยครับว่านี่คือกาวที่ยึดโยงเครือข่ายทั่วทั้งโลกเข้าไว้ด้วยกันเลยทีเดียว
จุดที่สำคัญที่สุดของ BGP เลยก็คือ มันไม่ได้สนใจแค่ว่าทางไหนเร็วที่สุดเสมอไปนะครับ แต่มันเลือกเส้นทางตามนโยบายของแต่ละเครือข่าย เหมือนกับการขนส่งระหว่างประเทศเลยครับ ที่ต้องคิดถึงเรื่องข้อตกลงทางการค้า ค่าผ่านทางหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไม่ใช่แค่เลือกทางที่ใกล้ที่สุดอย่างเดียว
BGP จะใช้ข้อมูลหลากหลายอย่างมาประกอบการตัดสินใจที่เราเรียกว่า path attributes ครับ ตัวอย่างเช่น as underscore path ที่เป็นเหมือนตราประทับในพาสปอร์ตเลย คอยบอกว่าข้อมูลนี้เดินทางผ่านประเทศไหนมาแล้วบ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลมันวิ่งวนไปวนมา หรืออย่าง local pref ที่เป็นเหมือนนโยบายภายในของบริษัทไปรษณีย์ที่บอกว่าอืมถ้าจะส่งของไปอเมริกาเนี่ย เราอยากจะส่งออกทางประตูทิศตะวันออกมากกว่าทิศตะวันตกนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ
มาถึงส่วนสุดท้ายของภาพจิ๊กซอว์นี้กันแล้วครับ ทีนี้ลองคิดตามนะครับว่า ถ้าเราเตอร์ได้รับข้อมูลเส้นทางไปยังที่หมายเดียวกันจากหลาย ๆ โปรโตคอล อย่างเช่น OSPF บอกให้ไปทางซ้าย แต่ BGP บอกให้ไปทางขวา แล้วแบบนี้มันจะตัดสินใจเชื่อใครล่ะครับ
นี่คือปัญหาคลาสสิกเลยครับ สมมุติว่าในสถานการณ์เดียวกันเนี่ย OSPF บอกให้เลี้ยวซ้ายนะ เพราะทางนั้นเร็วที่สุด แต่ RIP บอกว่า เฮ้ย เลี้ยวขวาดีกว่า เพราะผ่านแยกน้อยกว่า แล้วเราเตอร์จะทำยังไงล่ะครับทีนี้ มันจะยืนงงอยู่ตรงกลางหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ได้ครับ มันต้องมีตัวตัดสินชี้ขาด
และตัวตัดสินที่ว่านั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่า administrative distance หรือ AD ครับ ให้คิดซะว่ามันคือคะแนนความน่าเชื่อถือที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าสำหรับโปรโตคอลแต่ละประเภท โดยมีกฎเหล็กง่ายๆ แค่ข้อเดียวเลยก็คือ ยิ่งคะแนนน้อย ยิ่งน่าเชื่อถือครับ
อย่างในอุปกรณ์เราเตอร์ของ Cisco ที่นิยมใช้กันมาก ๆ นะครับ จะเห็นเลยว่า static route หรือเส้นทางที่ผู้ดูแลระบบใส่เข้าไปเองกับมือเนี่ย จะมีค่า เอ ดี แค่ หนึ่ง เท่านั้น ซึ่งก็คือน่าเชื่อถือที่สุด ในขณะที่ OSPF มีค่า ร้อยสิบ และ RIP มีค่า ร้อยยี่สิบ ซึ่งค่าพวกนี้ก็อาจจะแตกต่างกันไปในอุปกรณ์ย่ออื่น ๆ นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของคำถามเมื่อกี้ก็คือ ถ้าเราเตอร์ได้เส้นทางเดียวกันจากทั้ง OSPF และ RIP มันจะเลือกเชื่อ OSPF ทันทีเลยครับ เพราะอะไร ก็เพราะค่า AD หนึ่งร้อยสิบ มันต่ำกว่า ร้อยยี่สิบ ของ RIP ไงครับ มันคือการจัดลำดับความสำคัญที่ชัดเจนมาก ๆ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนวุ่นวายในระบบนั่นเอง
พอมาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพรวมกันแล้วนะครับว่า ระบบนำทางของอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะดูซับซ้อนมากๆ แต่จริง ๆ แล้วมันก็มีระเบียบแบบแผนที่ถูกคิดมาเป็นอย่างดีเลย
การทำงานร่วมกันของระบบนี้มันสุดยอดมากเลยนะครับ คือ OSPF ก็คอยจัดการจราจรในเมืองของเราให้เร็วและมีประสิทธิภาพที่สุด ส่วน BGP ก็คอยเป็นเหมือนนักการทูตจัดการเส้นทางระหว่างประเทศทั่วโลกให้เป็นไปตามข้อตกลง และสุดท้าย AD ก็คอยเป็นกรรมการตัดสินเมื่อมีความขัดแย้ง ทั้งหมดนี้ทำงานประสานกันเพื่อให้โลกอินเทอร์เน็ตของเราทั้งเร็วและมั่นคงครับ และนี่ก็คือคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ ครับ ในอนาคตที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ตู้เย็น หรือแม้แต่เสื้อผ้าที่เราใส่ จะต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต แล้วระบบนำทางข้อมูลที่ซับซ้อนขนาดนี้ มันจะต้องปรับตัวและพัฒนาไปอย่างไร เพื่อรองรับโลกที่เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือความท้าทายครั้งใหญ่ที่รอเราอยู่ข้างหน้าเลยครับ